สวัสดีค่ะ หมอช่อไทยนะคะ จากคลินิกหมอช่อไทยนะคะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการรักษาความผิดปกติของเม็ดสี Pico Laser นะคะ Pico Laser เป็นเลเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุด โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Picosecond Technology นะคะ เป็นเลเซอร์ที่ผลิตมาเพื่อใช้รักษาความผิดปกติของเม็ดสีโดยเฉพาะนะคะ โดยเป็นเลเซอร์ที่มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ต่อล้านล้านวินาทีนะคะ ในการยิงหนึ่งครั้ง ซึ่งจะให้พลังงานมากกว่า Q-Switch รุ่นเก่าค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าจะไม่เกิดความร้อนบริเวณใต้ผิวหนัง เหมือนอย่างเช่น Q-Switch รุ่นเก่านะคะ แล้วก็หลังยิงไปเม็ดสีต่างๆ ก็จะเกิดการแตกกระจายตัวโดยละเอียดนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ ส่วนผลข้างเคียงนะคะ จะมีน้อยกว่า Q-Switch รุ่นเก่าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็คือจะเกิดรอยแดงหรือว่าตกสะเก็ดน้อยกว่าเครื่องรุ่นเก่า แล้วก็เวลายิงจะมีความเจ็บน้อยกว่านะคะ แทบจะไม่ต้องใช้ยาชาเลยค่ะ ก็คือสามารถยิงได้เลยค่ะกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่ใบหน้าแขนหรือว่าลำคอหลังมือได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วยแก้ความคล้ำในบางจุดเช่น บริเวณริมฝีปาก รักแร้หรือฐานนมได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถลบรอยสักได้ที่เลยนะคะ และทุกสีเลย ไม่ว่าจะเป็นคิ้ว แขนขารอยสักที่เราสักมาแล้วเราไม่พอใจแล้วก็สามารถมาลบได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลเซอร์ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่านอกจากจะช่วยเรื่องเม็ดสีแล้ว ยังสามารถช่วยเรื่องปัญหาหลุมสิวได้ด้วยเช่นเดียวกันกรณีที่คนไข้มีปัญหาหลุมสิว แต่ว่าจะต้องเป็นเคสที่เป็นมาไม่ไม่นานนะคะ แล้วก็เป็นไม่เยอะมาก ก็จะใช้ตัว Pico Laser ในการรักษาหลุมสิวได้เช่นเดียวกันค่ะใครที่มีปัญหารอยด่างดำบริเวณผิวอยากให้สีผิวเรียบเนียนเสมอกันก็ใช้ตัว Pico Laser ได้ และคนไข้ที่ต้องการกระชับรูขุมขน มีปัญหารูขุมขนกว้างตัว Pico Laser ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ อยู่กับปัญหาของคนไข้แต่ละเคสนะคะว่ามาด้วยปัญหาอะไร กรณีที่เป็นลักษณะกระแดดหรือกระตื้น ก็จะเห็นผลเลยใน หนึ่งถึงสาม ครั้งแรก ก็จะเห็นผลเร็วหน่อย ส่วนกรณีที่เป็นกระลึกก็จะใช้อาจจะใช้จำนวนครั้งมากกว่า ห้าถึงสิบ ครั้งขึ้นไปถึงจะหายค่ะ ส่วนกรณีลบรอยสักนะคะ ถ้าเป็นสีเข้มอย่างเช่นสีดำหรือน้ำตาล ก็จะเห็นผลเร็วเช่นเดียวกันภายใน หนึ่งถึงสาม ครั้งแรกก็คือจะจางเลย กรณีรอยสักสีอ่อนนะคะ อยากจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียว ก็คือลบได้แต่ว่าอาจจะใช้จำนวนครั้งมากกว่า ห้า ครั้งขึ้นไปค่ะ ค่ะ ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงพวกเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือว่าวิตามิน เอ สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนมาทำนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงแดดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนมาทำค่ะ ค่ะ ก็คือหลีกเลี่ยงแดดเหมือนเดิม ก็คืออย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์หลังทำ แล้วก็ให้ใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไป ทา ทาทุกครั้งก่อนที่จะออกบ้านนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องสำอางที่มีส่วนผสม เอ เอช เอ บี เอช เอ และวิตามิน เอ หลังทำสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะ กรณีที่ยิงตกสะเก็ดนะคะ ก็ให้ปล่อยให้สะเก็ดหลุดเองนะคะ อย่าเอามือไปแคะแกะเกานะคะ เดี๋ยวจะเกิดรอยแผลเป็นได้ค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับความผิดปกติของเม็ดสีนะคะ ฝ้ากระ รอยด่างดำต่างๆจากสิว หรือว่าต้องการลบรอยสักตามบริเวณต่างๆ โดยเฉพาะผู้หญิงก็จะเป็นลบรอยสักคิ้วที่สักมาก่อนแล้วไม่ดีหรือไม่ชอบไม่พึงพอใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถมาปรึกษาที่คลินิกได้นะคะ คลินิกเปิด ทุกวันนะคะ เวลา สิบโมงถึงทุ่มครึ่งจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ส่วนวันอาทิตย์จะปิดทุ่มหนึ่งนะคะ คุณหมอเข้าตลอดทุกวันนะคะ มาปรึกษาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ทุกคนคงพอจะรู้จัก Pico Laser กันมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปของหมออีกทีนะคะ ว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาที่คลินิก ก็วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ